ตัวนี้นะครับ ถูก พัฒนาขึ้นมาหลังจาก ที่เปิดตัว V60 ตัวแรกเนี่ยเปิดตัวไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ รุ่นแรกนะ V60 รุ่นแรกออกมาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว นี่เป็น V60 เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลย หลังจากผ่านมา 20 ปีแล้ว ก็ได้ถูกพัฒนาตัวนี้ขึ้นมานะครับมาดู Key Feature นะครับที่ หลายๆคนก็น่าจะได้ดูผ่านคลิปวิดีโอ YouTube Channel ของ Hario นะครับ ตัวนี้ Key Message ของเขานะครับ ก็ใช้วิศวกรรมในการออกแบบนะ ในการออกแบบ นะครับ ก็คือ Engineer for a faster flow พอได้ยินคำนี้แน่นอนตัวนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นมาให้มันมี flow rate นะครับ หรือการไหล ของ flow เนี่ย ไหลเร็วกว่า V60 รุ่นเก่าๆนะสำหรับตัวนี้ ดังนั้นใครจะซื้อเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับนะต้องทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ flow rate ของอุปกรณ์ที่จะใช้ก่อนตัวนี้ถูกออกแบบ มาให้มีครีบนะครับ หรือมีร่องอาจจะเรียกครีบหรือร่องก็ได้ นะให้มีร่องทั้งหมด 72 ร่องนะครับ จาก นอกสุดนะ จากด้านนอกสุดเนี่ย ให้มีทั้งหมด 72 ร่อง แล้วทั้ง 72 ร่องเนี่ยไหลมารวมกันที่ก้นหรือทางออกเนี่ย นะครับ เป็น 9 ช่อง นะครับ